ข้อความฮีลใจถึงคุณในวันนี้นะคะ เป็น random สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณกันเลย โอ้โห ใบแรกนะคะ ตัวตนก็ The Sun มาเลยนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความหวัง เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากเลยค่ะ ตอนนี้คุณมีความสุขกับชีวิตเนาะ เหมือนคุณมองไปทางไหนเนี่ย โลกมันก็มีความเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ มันเป็นความรู้สึกของคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกปิดกั้นหรือว่าถูกบล็อกด้วยอะไรทั้งนั้น พลังงานแล้วก็ energy ของคุณเนี่ย flow มากๆเลยนะคะ The Sun เนี่ยเป็นพลังงานใบแรกของคุณ เพราะฉะนั้นแม่หมอเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยกำลังมีความสุขในจุดที่ตัวเองอยู่ในชีวิต หลายๆคนเนี่ยพึงพอใจนะคะกับผลลัพธ์บางอย่างที่คุณได้ทำมานะคะในอดีตจนถึงปัจจุบัน มันเป็นพลังงานของคนที่มีความสุขอะค่ะ เป็นพลังงานของการ flow เป็นพลังงานของการเชื่อมั่นในตัวเองและเส้นทางชีวิตนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ใส่ใจรายละเอียดที่มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่สบายใจหรือมันไม่ดีต่อคุณเนี่ย คุณสามารถสลัดแล้วก็ตัดมันออกไปได้นะคะ คุณจะเก็บเอาไว้เฉพาะ moment แล้วก็ความรู้สึกที่มันส่งเสริมการเจริญเติบโตของคุณ การเดินทางของโลกภายในของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น mind body and soul ทุกอย่างเนี่ยมัน connect กัน มันทำงานร่วมกัน แม่หมอเชื่อว่าคุณเนี่ยให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็ pay attention กับความเป็นอยู่แล้วก็ well being ของคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะ ไพ่9ถ้วยเนี่ยก็บ่งบอกว่าคุณเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ การขอบคุณ การกตัญญูต่อชีวิต ไม่ว่าช่วงเวลาชีวิตของคุณเนี่ยจะผ่านเรื่องแย่ๆมา หรือเรื่องที่มีความสุขมา ณ ตอนนี้ค่ะพลังงานของ The Sun เนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มีความกตัญญูนะคะ และความกตัญญูเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เต็ม เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกเต็มเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าเราอยากได้อะไรวิ่งตามอะไรหรือขาดอะไร ตอนนี้ค่ะคุณเต็มไปด้วยความรักความสุขในชีวิตของคุณมากๆเลย เพราะว่าคุณเข้าใจแล้วค่ะว่าความสุขของชีวิตมันคืออะไร แล้วคุณเนี่ยก็ไม่ได้วัดความสุขนะคะ จากข้าวของเงินทองอย่างเดียว แต่คุณวัดความสุขจากความสบายใจนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานตัวตนของคุณนะ ถ้าใช่เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อความฮีลใจอะไรนะคะ ที่จะถึงคุณในวันนี้นะคะ โอ้โหไพ่กระเด็นออกจากมือเลย Seven of Wands เนี่ยแม่หมอเชื่อว่าคุณเนี่ยนะคะไม่เคยให้ใครนะมาทำลายความเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยนะคะ คุณมีความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ คุณมีความกล้าหาญนะคะ แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวและมีความจริงใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าต่อให้อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณก็ตามเนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนี่ยไม่มีวันล้มเลิกแน่นอนนะคะ แล้วคุณก็เข้าใจว่าถึงคุณจะทำมันอย่างเต็มที่ แต่คุณก็เข้าใจว่าชีวิตเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องชนะทุกเรื่องนะคะ บางวันเนี่ยเราก็แค่หายใจ แล้วเราไม่ต้องเก่งขึ้น เราไม่ต้องมีคำตอบให้กับทุกคำถาม แล้วเราก็ไม่ต้องรีบวิ่งตามใครด้วย คุณเข้าใจสิ่งนั้นดี เพราะว่าความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันจะทำให้ใจของเราเนี่ยสั่นคลอนในทุกๆวันนะคะ บางทีเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำในชีวิตประจำวันเลยเนี่ย มันไม่ใช่แค่อดทนนะทุกคน แต่ความอดทนเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความอ่อนโยนที่คุณมีให้กับตัวเอง และคุณก็เข้าใจสิ่งนั้นดีนะคะ ต่อให้คุณยึดมั่น ในหลักการแล้วก็ปฏิบัติได้จริงเนี่ยคุณก็มีความอ่อนโยนแล้วก็มีความอดทนในใจคุณเสมอคุณมีการระลึกและมีสตินะคะกับสิ่งที่คุณคิดคุณทำและคุณพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอเชื่อว่า ข้อความฮีลใจถึงคุณในวันนี้นะคุณเป็นคนที่รู้หน้าที่ของตัวเองรู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรแล้วก็ไม่ทำอะไรนะคะและสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือไพ่10ถ้วยค่ะทุกคนไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่รายล้อมไปด้วยความรักความเข้าใจและความสามัคคีในตัวคุณคือตอนนี้อะไรก็เอาความสุขออกจากชีวิตคุณไม่ได้แล้วเพื่อนๆดูสิคะ The Sun แล้วก็มีไพ่ถ้วยทั้งสองใบมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เติมเต็มอ่ะทุกคนไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ตามแม่หมอเห็นสภาวะของคุณที่มันถูกเติมเต็มแล้วต่อให้มันมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องหนักใจหรือปัญหาที่ต้องแก้ไขคุณก็แก้มันนะคะไปแต่ละวันน่ะแต่ว่าคุณไม่ได้เอาตัวเองเนี่ยไปจมอยู่หรือว่าไปเป็นปัญหาเหล่านั้นนะเพราะฉะนั้นคุณเข้าใจแล้วนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยนะล้วนเดินทางผ่านป่าแห่งความไม่แน่นอนของชีวิตของตัวเราเองบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหลงทางบางครั้งเราอาจจะล้มนะคะแต่ทุกย่างก้าวเนี่ยมันก็ยังเป็นก้าวที่เดินไปข้างหน้าอยู่ดีไม่ว่าก้าวนั้นมันจะช้าหรือเร็วนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังมีความหมายในการใช้ชีวิตอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในชีวิตคุณอยากให้คุณเนี่ยลองนั่งเงียบๆดูนะคะหาเวลาแล้วกอดตัวเองไว้แล้วก็บอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไรเลยค่ะแค่คุณมีลมหายใจทุกวันเนี้ยมันก็หมายถึงว่าคุณยังคงมีหวังอยู่เสมอแต่ไพ่ใบนี้มันบอกว่าต่อให้สถานการณ์ของคุณเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่บวกหรือลบอะ จิตใจคุณมันเต็มแล้วค่ะมันไม่มีใครสามารถเอาความทุกข์มาให้คุณอีกได้แล้วเพราะว่าคุณเข้าใจแล้วคุณตกผลึกคำว่าชีวิตมาดีมากๆแล้วนะทุกคนนะคะดูสิคะ The Fool คุณไม่มีความกลัวแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรมาทำให้คุณกลัวได้แล้วเพราะว่าสิ่งที่คุณผ่านมามันเกินคำว่ากลัวแล้วค่ะทุกคนแล้วคุณเชื่อไหมว่าประสบการณ์ชีวิตที่คุณได้ผ่านมาเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องตั้งเงื่อนไขให้กับตัวเองหรือคนอื่นมากมายมันจะทำให้คุณเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายเข้าใจง่ายใช้ชีวิตแบบง่ายๆไอ้ตรรกะความเชื่อต่างๆที่เราเคยมีผูกมัดตัวเองไว้เนี่ยมันจะค่อยๆวางลงแล้วสุดท้ายแล้วมันจะหายไปคุณจะเป็นพลังงานของ The Fool นะคะที่คุณจะใช้ชีวิตด้วยความศรัทธาแล้วให้สิ่งที่คุณศรัทธาเนี่ยนำทางชีวิตคุณเพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณยังมีศรัทธาว่าชีวิตและอนาคตข้างหน้าของคุณเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางที่ดีแล้วก็เต็มไปด้วยความสุขแม่หมอเชื่อว่าคุณสามารถ manifest นะคะหรือว่า เห็นตัวเองอะในอนาคตข้างหน้าได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นขอให้คุณเนี่ยนะคะอยู่ในพลังงานของความ รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้อะแล้วชีวิตมันไม่ใช่มาเพื่อที่จะทำร้ายเราแต่เขามาเพื่อที่จะสอนเราแล้วให้เรารู้ว่าสถานที่ไหนมันเป็นสถานที่ของเราอยู่ที่ไหนแล้วเราสบายใจอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกมีคุณค่านั่นแหละค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างที่เราต้องวางลงได้ก็คือการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราเชื่อจนเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยอันนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณานะคะแต่แม่หมอเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยผ่านเรื่องราวชีวิตมาจนคุณรู้สึกว่าก็ช่างมันสิก็แค่ใช้ชีวิตไปนะคะไม่มีอะไรจะต้องกลัวไม่มีอะไรจะต้อง มา บังคับตัวเองหรือกดดันตัวเองอีกต่อไปแล้ว อยากจะทำอะไรก็ทำฉันอยากจะมีชีวิตเป็นของฉันเองฉันเองประมาณนั้นนะคะ ใบต่อไปนะคะก็คือ Knight of Cups Knight of Cups เนี่ยก็เป็นพลังงานของข่าวดีความเป็นไปได้นะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆ ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณ บางคนเนี่ยมีความฝันและความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง บางคนเนี่ยอาจจะได้พบเจอใครสักคนที่กำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ มามอบโอกาสและก็ความช่วยเหลือให้กับคุณ บางคนเนี่ยก็อาจจะหมายถึงโอกาสที่คุณสร้างมันขึ้นมาเองก็ได้ค่ะ ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา และจะมีแต่เรื่องที่ทำให้คุณสุขสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เอ่ยนะคะ หรือว่าในเรื่องของความรู้สึกเอ่ยนะคะ แต่แม่หมอขอเน้นในเรื่องของความรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขอะบางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มแล้วใจฟู และสิ่งนั้นน่ะมันจะทำให้คุณมีศรัทธาในการใช้ชีวิตต่อไป เพราะฉะนั้นข้อความฮีลใจของคุณในวันนี้เลยก็คือ ไม่เป็นไรค่ะ เราทุกคนเนี่ยมีอดีตนะคะ อดีตเนี่ยก็คืออดีต ปัจจุบันเนี่ยมันสำคัญที่สุด ขอให้คุณเนี่ยจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วสามารถ manifest แล้วก็ควบคุมอนาคตของคุณจากปัจจุบันจากวันนี้จากการลงมือทำในวันนี้นะคะ แล้วสิ่งที่มันจะเข้ามาก็คือการเติมเต็มจิตใจของคุณ ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ก็ขอให้เป็นเซอร์ไพรส์เป็นมหัศจรรย์ที่ดีสำหรับคุณในวันนี้นะคะ หากคุณมาเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ให้คุณด้วยนะคะ